สำหรับตัวสุ่มของเรานะครับผมตอนนี้เราก็เลื่อนเวลามาจับเป็นวันที่ 31 พฤษภาคมนี้นะครับวันใหญ่สุดก็คือจะเป็นรถจักรยานยนต์ Yamaha Finn นะครับผมรวมมูลค่ามากกว่า 100,000 บาทนะครับผมรวมทั้งหมด 50 รางวัลนะครับผมซึ่งรางวัลใหญ่สุดนะครับผมจะเป็นรถจักรยานยนต์ Yamaha Finn นะครับผมและทีมงานสายชิวจะไปส่งให้ถึงที่นะครับผมง่ายๆครับผมเพียงแค่สแกนบาร์โค้ดที่ปรากฏบนหน้าจอนะครับผมแล้วไปบอกแอดมินนะครับผมว่ามาสมัครซื้อตัวสายชิวครับผมหรือว่ากดฝากเงินไปแค่ 200 บาทนะครับผมก็จะได้มา 1 ตัวนะครับผมและเราจะมีรางวัลประจำปีนะครับผมก็คือแจกรถใหญ่นะครับผมเป็น Suzuki Swift นะครับผมมูลค่า 500,000 กว่าบาทนะครับผม รีบๆนะครับผมสมัครเยอะนะครับผมยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นรับเยอะนะครับผม
Feeling me and has got platinum on her minds. Yeah, people try to tell me that I can't do this, bro. Niggas don't even know me, bro. So
เอาละครับวันนี้นะครับผมเราจะมีการคัดเลือกนักแข่งนะครับผมซีซั่น2กลุ่ม A นะครับผมเราจะเอาเพียง 4 คนเท่านั้นนะครับผมเพื่อไปฝึกอบรมกับตัวขับระดับประเทศนะครับเอาเป็นว่าเรามาเอาใจช่วยทุกคนนะครับว่าใครจะอยู่หรือใครจะต้องกลับบ้านไปนะครับ
โอ้โหมาดูเมื่อกี้
เนี่ยอย่าให้มันบิดเลย
ถึงขั้นแบบว่า
กลัวเลย
ทีมงานมาบอกเลย
มันออกได้แต่ control รถไม่ได้
มันยังไม่
มันยังน่ากลัวอยู่ตัวมันน้อยข้อมือมันน้อย
ตอบตามตรงนะเองคุมได้อยู่ใช่ไหมถ้าหน้าสายพี่จะทำให้
โอ้เสียวเลย
ถ้ามันเบี้ยวทำยกทำอะไรค่อย
ค่อยๆไป
เองเนี่ยแค่เกียร์เดียวอ่ะผ่านไปได้ก็พอแล้วแค่นั้นแหละ พี่ให้คะแนนแค่ชูดออกตัวไม่ใช่ไปเอาคะแนนทางนู้น เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวค่อยว่ากันไม่ต้องเอามา ไม่ต้องโชว์
เอางี้ยังผมให้จอบเองลองชุดใหม่อีกทีหนึ่ง
ครับ
ขอ เกียร์เดียวชุดเกียร์เดียวเพิ่งใส่เกียร์ชุดแต่ว่ายังไม่ให้คะแนนแต่ให้ชุดให้ดูก่อนไอ้ขอ โอ้
นะขึ้นเลย
โอ้โห โอ้ยมันโกรธอะไรออยหรือเปล่าวะ
วันหลังต้องคายดูเกียร์ก่อน
สตาร์ทรถด้วยสุดยอดไหมพี่ โอ้วันนี้มันซีซั่นนี้มันทำไม เอ้ยซีซั่นหนึ่งไม่แบบ
ดูเร่งดูเกียร์ก่อน เร่งดูเกียร์อะไร
โอ้
ต้องให้ว่างทุกครั้งก่อนเร่งรู้ไหม อ้าวดันตัวไปหน้าสุด
โอ้โหมันจะกด ไป
ถือว่าใจมันได้
ถือว่าออกได้เนี่ย
ถือว่ามันฟังเราอยู่พี่
คุบคันเร่ง
ได้ไม่มีสมาธิไงมันออกด้วยตัวของมันเอง
ใช่
เอายังแล้วเอาไม่เอายังเองเอายังเอาเลยไหมอันนี้ถ้าเองบอกเอาคือจะให้คะแนนแล้ว เอาแล้วใช่ไหม ขอรอให้น้องหน่อยให้หน่อยเขาตัวเบาด้วยเว้ย
เบาครับ
หนัก
เอาปลอดภัยเอาปลอดภัยเอา safe เดี๋ยวพี่ไปซ้อมมาได้วันข้างหน้า จะเอาทรงเองว่าเองจ่ายไหมน้องเล็กกับพี่ต้องดูแลหน่อย
อันนี้เองลอง
เฮ้ยถ้ามันขับคุมตรง
เฮ้ยทำไมได้มาดีวะ
เวลมันมา
เลยดิบอกเลยดิล้มไอ้บุญมีได้เลยเนี่ย
ไอ้นั่นไอ้บุญมีไอ้นี่ไอ้บุญทิ้งก็แล้วกัน
เอาที่ถ้าเองแบบ ผ่านเข้ารอบไปถึงแบบ หนึ่งในติด1 ใน 3ที่จะให้เงินเองฟันเลย
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เย้ย
พี่จะพาเองไปดัดฟัน พี่พาเองไปดัดฟันเลย
ขอบคุณดิขอบคุณดิ ตั้งใจ
เดี๋ยวให้ผ่านไปให้ได้ก่อน
รอบนี้เอาจริง
ไอพี่แป๊บนึงอย่าเพิ่งนะ
ใช่ไหม
เสียงดังคน มาเอาเลยไหม
มา เฮ้ย พี่ เป็นไง แล้วน้ำหนักอะเรื่องน้ำหนักอะ
แต่บำรุงอย่างเดียว
บำรุงอย่างเดียวออกกำลังกาย
กรรมการให้คะแนน
อ่ะแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเหลือไอ้สแตมหรือเปล่าวะต้องแก้ใหม่เพราะว่ารถ คะแนนเพราะว่าตอนขี่รถมีอาการที่มีอาการตื่นหรือสแตม
มาแก้
คนสุดท้าย
ครับ
สแตมคนสุดท้าย
ตอนมีอาการสแตมขี่ดีนะตอนนี้รถหายแล้วสแตมอาจจะขี่ไม่ดีก็ได้นะ
อาจจะบินก็ได้นะ
ลงทะเลเลยก็ได้นะ มั่นใจไหมรอบนี้ มั่นใจพี่ตอนแรกเองรอดมาแล้ว ตอนนี้มันทำไม่ได้เลย
จอบ
นี่ทีมใครทีมผม ใช่พอใช่ไหมใช่ไหมวะ
ลืมหมอ
ให้ความพยายามมัน นั่ง มึงฟังคันเร่ง
ซี
เฮ้ยเห็นไหม
เอาแล้ว
ตัวหนักอ่ะมันก็กดรถ
โอ้
ใช่ แค่ ยังคุมรถได้ตรง
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะซีซั่น 1จะโดนซีซั่น 2แดงไหม
พี่ก็ยังอมคานอยู่
เนี่ย อ๋อ ก็เวลาเห็นล้อลอยนี่จะ เวลา
เห็นไหม ปอพูดถูกตอนที่รถ มีอาการขับดี พอรถ ไม่มีอาการปุ๊บ
เริ่มรวน
ออกทะเล
มาครับผม
ได้แล้ว
มาดู
มา
มา
เราก็จะมาประกาศนะครับผมเอางี้ผมจะ ไล่ตั้งแต่คะแนนคนที่เยอะที่สุดเลย
ครับผม
มาก่อนเนาะ คือให้คะแนนเต็ม10เนาะ
ครับผม
เท่ากับถ้าคะแนนเต็ม10ได้13คนเนี่ยก็30 ตอนนี้มีคะแนนสูงสุดก็คือ28
ครับ โอ้โห
ช่างนุกแกหลับตาตอนกดหรือเปล่าแกมองไม่เห็นหรือเปล่าถามแกดูก่อน อ๋อถูกนะ
แล้วเดี๋ยว28 28มี2คน
2คนด้วย
ก็ถือว่าคะแนนเท่ากัน
โอ้
ถือว่าคะแนนดีครับผม ใครเนาะ
ผมเอาคนแรกเลยกันนะ พีใครพี
โอ้โหต่อไปครับผม
คนแรกก็พีซีซั่น2ก็พี
ไอพีมาอีกแล้วคนแรกอ่ะ28คนต่อไปใครเนี่ยเรียกชื่อเร็ว
ต้นกล้า อ้าวต้นกล้า
โอ้โหดูไอ้จอบแบบลุ้นจนแบบ
อันนี้ที่2มาแล้ว
อ่ะต่อไป คะแนนรองที่ได้จาก28ก็25อู้
เฮ้ย
ของจริงตัวเนี้ยเฮ้ย
รอดู
เฮ้ย
รอดูคันรอบสุดท้ายมาแน่
เฮ้ยมันของจริงว่ะ
คนไหนวะจำชื่อไม่ได้
มันยังไงวะ
จอบครับผมไอ้จอบ ดีใจโอ้สุดยอดสุดยอดเฮ้ยที่จริงว่ามันจะได้กลับบ้านแล้วแม่มันก็ตามเลยจริงว่าผมว่าคิดในใจว่ามันไม่น่าจะรถไม่ได้ไม่
แต่น่าจะโดนใจทีมงานช่างไงแสดงว่าทีมงานช่างชอบ
อ่ะโอเค
ครับผม
เท่ากับ โอ้ แทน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 
แกมองไม่เห็น แกมองไม่เห็น ชื่ออะไรนะ เอาก็มองว่ะ มาร์คอะไรนะ
มาร์ค
ที่เหลือไม่ต้อง
อ้าวนัดกันใส่เสื้อเหลืองมา2คน
แท็กคู่
ไม่ผ่านก็รอบแล้ว
ครับ
ก็เอาจริงก็ขับในคลิปก็เห็นแล้วว่าออกมันก็ยังเอารถไม่ค่อยอยู่ด้วย
ไม่ชินรถ
ที่แรก ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็เดี๋ยวพี่มีค่าน้ำมันอะไรให้กลับบ้านไปทานกันกลับบ้านกัน
ครับผม
ไม่เป็นไรเนาะไม่ต้องเสียใจเราก็มีให้แก้ตัวกันได้ซีซั่น3มีแน่นอน
มีแน่นอน
แต่ว่านี่เดี๋ยว พวกนี้ถือว่าตกรอบนะที่เรากำลังจะจัดสนามงานแข่งพอดี
ครับ
อย่างนี้ทางนั้นคือยังไม่หมดประโยชน์นะ
ก็ยังแก้ตัวได้อยู่
สนามกำลังจะเสร็จน่าจะไม่เกินอาทิตย์
น่าจะประมาณนั้นถ้าไม่มีฝนไม่มีอะไรก็น่าจะ
ไปแข่งเลยไปแข่งลองดูว่าเราตกรอบเผื่อไปแก้เล่นๆเลย
คือเข้าไปอยู่ทีมงานแล้วเราก็ช่วยได้ครับผม
ไปสำหรับคลิปนี้นะผมเราก็ได้ผ่านเข้ารอบแล้วสำหรับกลุ่มหนึ่งนะผม
ขอดูหน้าคนเข้ารอบหน่อย มาปุ๊บเลยมาเลยใจด้วยโอ้โหยังไงล่ะครับน้อง
มานี่มานี่
หัวจะปวดลายแล้วลายแล้ว
เริ่มหลายแล้วไอ้นี่เดี๋ยว
ฝากมีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมไหมอ่ะคนก็เขียนตัวมาก่อนนะ อยู่เราได้ชื่อแล้วมีอะไรฝากให้เชียร์ติดตามเราไหมยังไงอ่ะ
ตามเฟซครับ
ก็ไม่ฝากให้กำลังใจผมด้วยนะครับอะไรมา
ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ
ห้ามพูดตามไม่คิดเองก็พูดเลยนี่หลักนะฝากความพ่อแม่แม่ตอนนี้แม่
พ่อแม่ครับผมทำได้แล้วนะครับ
ยัง ยังแค่เข้าแล้วเอา ฝากใหม่
ให้กำลังใจ
กล้องอยู่นี่
ยืนตรงๆยืนตรงๆ
ฝากให้กำลังใจผมด้วยนะครับ
ครับผมโอเคโอเคคนต่อไปชื่ออะไร
น้องแนทชื่อพีครับ
ฝากอะไรถึงทางบ้านหรือคนที่ดูคลิป
ก็ฝากให้พี่ๆน้องๆช่วย ส่งแรง
ครับครับผมโอเคโอเคคนต่อไป
คนสุดท้าย
ดัง
เลยเราได้
เอา
ครับผม
โอเคโอเคเฮ้ยดีใจที่พวก ที่ผ่านเข้ารอบแล้วผม
ครับผม
ที่ตกรอบก็ไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวมีให้แก้
กลุ่มแรก
กลุ่มแรกกลุ่มแรก
กลุ่มแรกครับผม
แล้วก็เหลือกลุ่มต่อไปคือกลุ่มที่สองเดี๋ยวผมจะบอกก่อน ที่ตกรอบไปเมื่อกี้นะ เท่าไหร่4 คนนะ2 คนเดี๋ยวกลุ่มที่สองนี่มันจะมีตกรอบใช่ไหม ตกรอบ
พอตกรอบก็จะมา
เดี๋ยวไอ้สตกรอบกลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสอง ผมอยากได้สักคนหนึ่งอ้าวจะได้มีให้แก้หน่อยอ๋อยังมันก็เดี๋ยว
พวกนี้
เหมือนได้
มีสิทธิ์แก้เหลือเวลาไป
ได้แก้ตัวได้แก้ตัวแน่นอนเอาละรอบหน้าเดี๋ยวได้ เอาละมันแล้วยิ้มกันเลยละอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะผมก็ จบเรียนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปต่อไปก็เดี๋ยวเจอกันพวกกลุ่ม2นี่มานั่งรอแล้วกลุ่ม2ดูไหนกลุ่ม2กลุ่ม2ใช่ไหม เฮ้ยเวลานี้
ยกมือหน่อย
กลุ่ม2มีใครกลุ่ม2บ้างตอนนี้มี1 2ไหนกลุ่ม2มีใครมีไหม
ยกมือแค่นี้เหรอ
ออเดอร์เข้าออเดอร์เข้าอ้าวส่วนเดี๋ยววันนี้ มีคนถอนตัวจากกลับบ้านด้วย ก็เดี๋ยวเราจะ มาลาน้องเขาด้วย
ครับผม
มาโอเคใครที่จะถอนตัวข้างครับผมอ่ะอันนี้ชื่ออะไรนะ
ชื่อแบงค์ครับ
น้องแบงค์ทำไมถอนตัวเพราะอะไร
จะกลับไปทำงานครับผม
อ๋อเอาไม่ตามความฝันเราเหรอที่เราคิดว่า
มัน กลัวครับพี่
อ๋อกลัวคือเห็น
พอมาเจอของ
กระดูกขาผมยังร้าวอยู่ครับผมยังไม่ค่อยหายดีเท่าไหร่
แล้วทำไมตัดสินใจมาเรามา
ตอนแรกก็คิดว่าจะมาลองสักครั้งอะครับ
เฮ้ย ได้ขี่ยัง
ขี่แค่มอเตอร์คอร์สนะครับ
เฮ้ยไหนๆก็จะไปแล้ว
ลองไหม
เราลองสักครั้งหน่อยไหม
ครับ
ไม่กล้าทำไม เห็นแล้วแบบ
จากเอางี้ดีกว่าจากในคลิปที่เราดู
เห็นแล้วไม่กล้าขี่เลย
แตกต่างกันไหม
แตกต่าง
แตกต่าง
เป็นก็งั้นเลย
ยังไม่อยากเจ็บตัวครับ
อ๋อก็สรุปว่า
ครับผม
ไม่ลองแล้วจะกลับบ้านกลับที่ไหนอันนี้เราจะกลับไหน
มชครับ
มช
เชียงใหม่
เชียงใหม่โอ้โห ไม่ไงมาไง
ดันรถมา
ขี่มอเตอร์ไซค์มา
มอเตอร์ไซค์มา
รถคันไหน
คันที่จอดอยู่อู่นั่นแหละครับ
อ๋อไกล
ไกลนั่นเลย
เฮ้ยมึง
โอ้
สู้ขนาดนั้นเลย
มาจาก
เดี๋ยวค่าน้ำมันกี่บาทเนี่ย ถ้าขี่มา
ผมลงมาผมเอามา 1,300
โอ้ตายแล้ว
เกือบเอาไม่อยู่แล้วครับ
คิดยังไงตอนขี่รถมา
ก็เอารถมาลองด้วยครับลองวิ่งเอาลานไกลดูครับ
อ๋อ
โอ้ลองรถเอางี้ถ้ากลับได้แบบมารู้จักกันเนาะเท่ากับเรามาเท่ากับ
เราจะไปคืน
ได้ไปเป็นไงสาวเชียงใหม่
แจ่มครับ
เฮ้ยเองอยู่บุรีรัมย์นานแล้วสาวบุรีรัมย์เป็นไง
ก็พอๆกันนะ
โอ้พอๆกัน
พูดเหนือได้ลองเอางี้ลอง
เพิ่งมาไปนอนเขาแล้วพูดถึงคนเหนือ เห็นเรา
ขับรถผู้สาวมาถุงนะ
เฮ้ยได้สาวแล้วเหรอเพิ่งมาอยู่
ใช่เหรอ
เอ้าครับเลยนะ อ๋อแล้วไอ้รูปภาพขายได้ยังรูปภาพขายได้ยัง
รูป
ยังไม่ได้ขายครับผมกะว่าเดี๋ยวจะเอาเก็บไว้ที่พี่แหละครับ
เฮ้ยให้รูปพี่เนี่ยให้จริงเหรอ อ๋อให้พี่คนดีใจ โอ้อามเอ้ย
200,000กูละ
ไปโอเคก็ไงก็เดินทางเดี๋ยวพี่มีค่าน้ำมันให้เนาะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันสำหรับกลุ่ม2นะครับผม ใครคิดว่าแน่นะครับผม ซีซั่น3มาเนี่ยเดี๋ยวเจอกันไปสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับผม
นี่กูยังคงเดือดเก็บความไว้ระวังโดนเชือดแม่ของพวกมึงมีลูกกระเดือกเพราะฉะนั้นพวกมึงเลยอย่ามาเสือก เย่มึงอย่ามาเสือกกับชีวิตกูกูเตือนพวก
สำหรับตัวสุ่มของเรานะครับผมตอนนี้เราก็เลื่อนเวลามาจับเป็นวันที่ 31 พฤษภาคมนี้นะครับวันใหญ่สุดก็คือจะเป็นรถจักรยานยนต์ Yamaha Finn นะครับผมรวมมูลค่ามากกว่า 100,000 บาทนะครับผมรวมทั้งหมด 50 รางวัลนะครับผมซึ่งรางวัลใหญ่สุดนะครับผมจะเป็นรถจักรยานยนต์ Yamaha Finn นะครับผมและทีมงานสายชิวจะไปส่งให้ถึงที่นะครับผมง่ายๆครับผมเพียงแค่สแกนบาร์โค้ดที่ปรากฏบนหน้าจอนะครับผมแล้วไปบอกแอดมินนะครับผมว่ามาสมัครซื้อตัวสายชิวครับผมหรือว่ากดฝากเงินไปแค่200 บาทนะครับผมก็จะได้มา1ตัวนะครับผมและเราจะมีรางวัลประจำปีนะครับผมก็คือแจกรถใหญ่นะครับผมเป็น Suzuki Swift นะครับผมมูลค่า 500,000 กว่าบาทนะครับผม รีบๆนะครับผมสมัครเยอะนะครับผมยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นรับเยอะนะครับผม
Feeling me, I have got platinum on our minds.
Yeah, people try to tell me that I can't do this, bro. Niggas don't even know me, bro. So.